สระบุรี
ขอเชิญเลยนะครับปวีณาซิงค์ครับสระบุรี เอาละครับและขอเชิญนะครับ สระบุรีครับเลือกหัวข้อสำหรับการแสดงวิสัยทัศน์
ทำใจเย็นๆนะฮะหายใจลึกๆหมายเลข4 หมายเลข
หมายเลข4 นะครับ
4แอบดูที่ยากไหม โอ้โหยากมากเข็นครกขึ้นภูเขาเลยเนี่ยนะ โอ้ง่ายมากครับ
โอเคครับ และสำหรับหัวข้อในการแสดงวิสัยทัศน์ของสระบุรีนะครับมีอยู่ว่า เสียงของคุณจะช่วยเยียวยาผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้าได้อย่างไร อีกครั้งนะครับเสียงของคุณจะช่วยเยียวยาผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้าได้อย่างไร3 นาทีเชิญครับ
โรคซึมเศร้าเป็นโรคที่ไม่มีใครอยากเป็นค่ะ แต่ละคนที่เคยเป็นหรือเป็นอยู่ เขาเป็นโดยที่เขาไม่รู้ตัว อย่างแรกอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของความรู้ที่เรายังเข้าไม่ถึง เรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องของโรคซึมเศร้าที่หลาย ๆ คนยังไม่ค่อยเข้าใจ วีนาเคยมีเพื่อนเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ สิ่งที่เขาเป็นคือเขาจะรู้สึกเครียดกังวลนะคะ แล้วก็วิตก แล้วก็รู้สึกว่าไม่แฮปปี้อยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เราทำได้ตอนแรกวีนาคิดว่าคือการส่งกำลังใจให้คำแนะนำ แต่มันไม่จริงเลยค่ะ สิ่งที่เขาต้องการจากเราก็คือการรับฟังค่ะ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร เราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีให้กับเขา ให้เขาระบายออกมาสิ่งที่เขารู้สึก เพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาเจอมาในชีวิตไม่มีใครเข้าใจจริง ๆ และวีนาก็อยากจะส่ง คำพูดนะคะ ถึงคนที่กำลังเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆ มันไม่ใช่เรื่องผิดแปลกในสังคมเลยค่ะ ทุกๆคนอยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข วีนาเองก็เช่นเดียวกัน และทุกคนที่กำลังเผชิญกับโรคซึมเศร้าอยู่ เรารู้ว่าคุณเครียด เรารู้ว่าคุณไม่มีทางออก แต่ว่าลองหันมามองรอบข้างดูค่ะ มีเพื่อนที่รักคุณ มีพ่อที่รักคุณ มีแม่ มีลุงป้าน้าอาที่รักคุณ ที่เขาต้องการให้กำลังใจ เขาอยากจะเห็นคุณแฮปปี้ มีความสุข แล้วถ้าถึงเวลานั้นแล้วบุคคลรอบข้างได้ส่งความรักให้กับคุณแล้ว แต่คุณอาจจะรู้สึกว่า มันยังไม่หาย มันยังไม่เพียงพอ วีนาอยากจะแนะนำค่ะว่าให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญค่ะ เพราะว่าการที่เราได้ไปหาผู้เชี่ยวชาญแล้วได้รับยาเราจะได้รักษาอย่างถูกวิธี วีนาเองถึงแม้ว่าจะเคยมีเพื่อนหลาย ๆ คนที่เป็นโรคนี้ ตอนแรก ๆ เขาอาจจะรู้สึกดื้อเขาอาจจะไม่เข้าใจ แต่สุดท้ายแล้ว มันก็จะต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญนั่นเองค่ะ วีนาอยากจะส่งต่อกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราจะเจอในชีวิต มันจะยากลำบากสักแค่ไหน เราจะต้องผ่านมันไปได้ค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมองไม่เห็นทางออก วีนาอยากจะให้ทุกคนก้าวทีละ step ค่ะ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม มันไม่มีอะไรที่มันจะยากเกินที่เราจะก้าวข้ามไปได้ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะมาจากภายนอกหรือว่าภายใน สุดท้ายแล้วให้หันมามองคนรอบข้างค่ะ และถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีใครจริงๆ มองมาที่วีนาที่ยืนอยู่ตรงนี้ วีนาอยากจะขอส่งกำลังใจนะคะ ว่าคุณทำได้ คุณเก่ง คุณเป็นคนที่มีศักยภาพ ถ้าคุณท้อ คุณเหนื่อย ให้คุณพักค่ะ พักเท่าที่คุณจะทำได้ ร้องไห้เท่าที่คุณอยากจะร้อง แล้วลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่คนเก่งๆ อย่างคุณจะผ่านไปไม่ได้ และวีนาจะยืนอยู่ตรงนี้ให้กำลังใจคุณอยู่เสมอ และอยากจะให้คุณจำไว้นะคะ ว่าคุณสามารถทำทุกอย่างบนโลกนี้ได้ and you are your own hero ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือสระบุรีครับ คุณณวัฒน์ครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
โอเค ก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่านะฮะแล้วก็เป็นข้อแนะนำที่ดีนะฮะเพราะว่าเรื่องของโรคซึมเศร้า ตอนนี้เป็นโรคปกตินะครับ ทุกโรงพยาบาลก็รักษาอยู่ เพราะฉะนั้นก็ขอเสริมวีนานิดนึงว่าใครที่เป็นก็คือเราต้องมีหน้าที่ฟังนะครับ และไม่ต้องเถียงไม่คัดค้าน เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันก็คือ chemical ในสมองที่ผิดปกตินั่นเอง มันมีวิธีการรักษานะฮะโดยการที่นะฮะปฏิบัติด้วยตนเอง หรือให้ผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์ปฏิบัติช่วย นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องนะฮะอ่ะโอเค ชอบไหม โอเค
ขอบคุณครับสระบุรีครับและสำหรับจัง